กินน้ำกินขนมด้านนี้เลยนะคะ
ทันเดินทันเข้ากล้อง ทันเซลฟี่
ครับหนึ่งสอง
ได้ร่วมนำเงินมาบริจาคอนามัยเขาตองค่ะ
ใช่ค่ะ เงินนะคะที่เราได้มาจากโครงการขยะเปลี่ยนเป็นบุญ แล้วก็การร่วมบริจาคของน้องๆในโรงเรียนของเราทุกคนเลยนะคะ
ค่ะ แล้วก็เงินส่วนนี้พวกเราเต็มใจที่จะนำมาพัฒนาอนามัยเขาตองแห่งนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นจำนวนเงินที่ไม่มาก แต่ว่าเราก็ทำกันด้วยใจนะคะ
ค่ะ
ก็คือน้องๆทุกคนนะคะ ก็ได้ร่วมที่จะทำบุญในครั้งนี้กันอย่างเต็มใจค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ขอเป็นตัวแทนรพสตบ้านเขาตองพัฒนานะคะ ขอบคุณโครงการดีๆจากโรงเรียนดรุณากาญจนบุรีนะคะ ที่ได้นำเงินจากโครงการขยะแลกบุญนะคะ มาให้กับหน่วยงานของเรา เงินที่ได้นี้นะคะ เราก็จะนำไป จัดซื้อเอ่อเก้าอี้นะคะ เพื่อใช้ในการประชุมของรพสตเรานะคะ เนื่องจากว่ายังขาดแคลนเรื่องของเก้าอี้และโต๊ะในการนั่งประชุมของบุคลากรเราค่ะ ขอบคุณโครงการดีๆนี้นะคะ